ยนะครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับผมเป็นจิ๊แรกของผมเลยนะครับผมที่ได้รีวิวรถตอนเดียวนะครับผมซึ่งใครกำลังมองหารถที่เอาไปขนของนะครับผมรองเทางไกลนะครับผมผมแนะนำเลยว่ารถยูคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะเป็นรถใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Toyota Hilux รั v o 2018นะครับผมเป็นรุ่นตอนเดียวนะครับผมเป็นรุ่นกระบะช่วงยาวนะครับผมปี2018นะครับผมมาดูสภาพกันมาเลยมาเลยสภาพ จันหน้านะผมประจานหน้าเป็นสีดำนะครับผมเนี่ยประดัหน้าเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้ชุดนี้ก็เป็นสีดำนะครับผมเนี่ยนี่นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นมัติรีเฟกเตอร์นะครับผมตัวนี้เป็นหรือว่าไฟหน้าเฉยหลอดนะครับรถสภาพสวยๆนะครับผมนี่คันชนตัวนี้เป็นสีเป็นสีดำนะถ้าอยากได้ก็ทําสีได้นะครับผมตัวนี้ไฟตัดหมองไปด้วยนะครับผมรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหม่องให้นะครับผมตอนเดียวนะครับผมมามาเลยเอาให้ดูข้างรถก่อนนะครับผมตอนเดียวจริงนะครับผมจองเดียวช่วงยาวนะครับผมตัวนี้ ให้ดูเลยนะครับผมไปฉีดขาวนะอ้าวมาดูที่ขนาดยางกันเลยนะครับผมขนาดยางนะครับผมยางไปลอกกระทะนะครับผมไปลอกกระทะขนาดยางวันที่สองหนึ่งห้าทับหกห้าาสิบหกหรือขอบสิบหกนะครับผมไปลอกกระทะเหล็กนะครับผมเป็นยางดีสโตนนะครับผมตัวนี้ยางดีสโตนนะครับผมยางใหม่ๆยางสภาพใหม่เลยนะครับผมนะครับผมสติ๊กเกอร์ให้ลัยู่คพบนะครับผมตัวนี้ ติ๊กเกอร์ไฮรักมันอยู่ครบนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับผมไฟเลี้ยวกระจกม่วงกระจกเป็นกระจกสีดํานะครับผมตัวนี้อ้าวมาดูที่ข้างหลังกันเลยนะครับผมเป็นช่วงยาวนะครับผมเนี่ยมีห้าตะขอนะครับผมเป็นช่วงยาวนะครับผมตัวนี้มีห้าตะโอนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับผมเนี่ยรถดิมๆนะครับผมแบบนี้รถดิมๆเลยนะครับผมรถยังไม่เก็บสีเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับผมอ้าวให้ดูช่วงท้ายกันเลยนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมวันนี้ ออกจากโตโยต้าชินานุนด้วยนะครับผมตัวนี้นี่นะครับรถรถจะออกมาอยู่เลยนะครับตัวนี้สติ๊กเกอร์ไฮลักอยู่ครบนะครับผมเป็นไฮลักดีโวตัวนี้นะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมแล้วสติ cker โตโยต้าอยู่ครบนะครับผมมีไฟเบรกตรงนี้ด้วยนะครับผมมีไฟเบรกตรงนี้ด้วยแล้วก็มีไฟเบรกเหมือนกันนะตัวนี้ไฟเบรกไฟไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบไซรัดนะครับผมบ้านบ้านเรานะครับผมเอาห้ดูข้างรถฝั่งที่สุดหนะครับาดู สวยนะครับผมคันนี้รถทุกขมาใหม่นะครับผมวันนี้รถคันนี้ทุกขมาใหม่ทุกขมาถึงร้อนวันนี้เลยนะครับผมครับผมเรามาดูที่ภายในตัวรถกันเลยนะครับผมอ่าอ่าผมเปิดมาปุ๊บนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับผมตัวนี้สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับผมสติ๊กเกอร์ขนาดลมยางยังมีครบนะครับผมตัวนี้รถเดิมๆนะครับผมอ่าแล้วก็รุ่นนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะรุ่นนี้กระจกไฟฟ้านะครับผม ระบบใช้งานได้หมดเลยนะครับผมจุกป็นออต้นะครับผมขึ้นลงได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยค้านั้นก็ใช้งานได้นะครับผมเห็นไหมครับขึ้นลงได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้อ้าวูที่บอกกันเลยนะครับผมบอกไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมตัวนี้เจ้าของเป็นคนดูแลรักษารถมากเลย นะผมบอกไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมได้ตอนเดียวตอนเดียวด้วยนะครับผมรถเพิ่งห้าปีนะครับผมรถปีส0 1 8นสิบดะครับผมนะแล้วก็มีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับผมเนี่ยมีกล้องมาทึกหน้าด้วยนะครับผมเห็นไครับมีกล้องหน้าให้ด้วยนะติดจับัติดมากับเจ้าของเดิะครับผมแล้วมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับอ่ะมาดูน้่เครื่องเสียงกันเลยนะครับผมเครื่องเสียงนะครับผมรองรับ รองรับ AM FM แล้วก็รองรับบลูทูธได้ด้วยนะครับผมเนี่ยรองรับบลูทูธได้ด้วยนะครับผมตัวนี้แตะไปที่บลูทูธนะครับผมรองรับบลูทูธด้วย AM FM แล้วก็บลูทูธแล้วก็ช่องเสียบแฟลชไดร์แลอว่า AX ตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้มาดูที่เก็บของตรงนี้กันเลยนะครับผมเก็บของเนี่ยตรงนี้เยอะมากเลยนะครับผมตัวนี้แต่ว่าไม่มีคูบ็อกมาให้นะครับผมตัวนี้แล้วก็มีคู่มือเล่มคู่มือบุ๊กสวิตต่างๆครบเลยนะครับผมตัวนี้ เริ่มคูงมูบึกซวิตจากทางโตโยต้ามีครบนะครับผมมาติดมากับเจ้าของรถนะครับคันนี้รถสวยๆนะผมรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เองนะครับผมออาเราดูที่เข็งไม้กันเลยนะครับผมเข่งไม้คันนี้วิ่งได้หนึ่งแสนต้นๆนะครับผมรถคันนี้ถือว่าอย่างสวยเลยนะครับผมรถบ้านใหม่รถกระบะตอนเดียวนะครับผมนะเลีนวิ่งขของต้องคันนี้เลยนะครับผมต้องรีโบแรงแน่นอนครับผมนะนะครับผมออาเรามาดูที่ระบบวามปลอดภัยกันเลยนะครับผม รูคับปลอดภัมีทุงลมนิรภัยสามตำแหน่งนะครับผมคนขับหนึ่งจุดนะครับผมพวงมาลัยหนึ่งจุดนะครับผมคนขับหนึ่งจุดแล้วก็คนนั่งอีกหนึ่งจุดนะครับผมตรงนี้เนี่ยครับผมคนนั่งอีกหนึ่งจุดแล้วก็ตรงใต้หัวเข่าคนขับนะครับผมใต้หัวข่าคนเข่าจะมีทุงลมนิรภัยสามตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผมเป็นรวมกัันท้งหมดเป็นสามตำแหน่งแล้วก็มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะครับตรงนี้อ้าว ตัวนี้ก็ฝาเปิดน้ำมันท้ายนะผมฝาปิดน้ำมันแล้วก็ฝาเปิดกระปูงอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นสภาพยังสวยเลยนะครับผมอยากให้ดูนะผมเนี่ยรถสวยๆกระบาตัวเดียวสวยๆนะครับผมใครกําลังหารถกระบาตัวเดียวไปวิ่งขนของอยู่นะครับผมต้องแนะนําคันน <ical> <hur> ี้เลยนะครับผมรถยังสภาพสวยนะครับผมคันนี้สภาพสวยนะผมใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมในทิศทางกลในททางไกลไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมเ่าเราไปดูกันที่ภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับผมรูปปิดฝากระปูงก่อนนะครับ ดูที่ภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับผมเราก็มาดูที่ภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับผมเนี่ยรสภาพสวยๆนะครับผมอ้าวมาเลยมาเลยดูกันเลยนะครับผมดูที่ภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับผมเท่าสวยๆนะครับผมเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์สองกระสีลิตรนะครับผมเครื่องยนต์สองกระสีลิตรนะครับผมแรงม้าโดยที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมตัวนี้ถ้าชอบความเร็วความแรงนะครับผมทั้งประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมต้องซื้อยนต์ตัวนี้เลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผม รอยเครื่องมันมีรอยเยอะเลยนะครับผมเนี่ยนี่ดูได้เลยนะครับผมรอยเครื่องมันมีรอยเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันมีรอยเยอะเลยนะครับผมเขาไมนมีขยับเลยนะครับผมตรงนี้คานว่าไม่มีขยับเลยนะครับผมเนี่ยไล่ไล่ขึ้นมาเลยนะครับผมสติกเกอร์ระบบประการังอยู่ครบนะครับผมตัวนี้สติกเกอร์ปะกาศังอยู่ครบนะครับน็ะต้ดื้มไหนะครับผมคันนี้ไล่ไล่ไล่มาเลยนะครับผมตัวนี้อาจจะมีนะครับผมนี่ เห็นไหมครับรอนน็อตไม่มีขยับเลยมีแผ่นพด้วยนะครับผมตัวนี้แผ่นพยังดูสวยเลยนะครับผมเห็นไหมครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยงัดเลยนะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกัวยอยู่ครบนะครับผมตัวนี้สติ๊กเกอร์แอลยังมีอยู่เลยนะครับผมตัวนี้ลูกศรชี้ยังมีอยู่เลยนะครับผมคันเดิมนะครับผมคันเดิมสติ๊กเกอร์อายังมีอยู่เลยนะครับผมเน่น่เน่นะครับผมคันเดิมนะครับผมรถไม่เคยเก็บสีเลยนะครับผมคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆจากทางร้านนะครับผมอ้าวแล้วก็ พูดมาพอสมควรนะครับผมแล้วก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับผมร่้นะับมันเลยันรตรงนี้ไม่มีควันขาวเลยนะครับตรงนี้ไม่มีควันขาวเลยนะครับผม ครับผมคุสภาพเดิมนะครับผมเนี่ยงานยากมากเลยนะครับผมก็ตอนเดียวไหว,วนะครับผมอันนี้เอ้าเดี๋ยวาาเราไปจับเตรียผมข้อจกักรบรรยุท์ก่อนนะครับผมก่อนที่จะเปิดราคานะครับผม,นนมก่อนที่เครื่องเป็นประกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเสีือเครื่องยนต์อยู่นิ่งอยู่เลยนะครับผมอเอาเซฟวกเขาปิดฝากระโปรงก่นกนนอนนะครับผมก่อนที่จะเปิดราคานะครับผมเอาเอานะครับผมออาสำหรับเจ้าเตย์ตาไฮรักลีโวนะครับผมย้ำอีกครับเป็นปี2018รถยนต์5ปีนะครับผมคันนี้เล่มยังไม่มานะครับผมเพิ่งซื้อวันเพิ่งซื้อวันนี้สุดร้อนๆเลยนะครับผมวันนี้เล่มยังไม่มานะครับผมแต่ว่ามีเล่มแน,น่อนอนครับผมวันนี้รถคันนี้เราเปิดราคาที่ 4 3 0 0 0 0บาทนะครับผมย้ำอีกครั้ง4 3 0 0 0 0บาทนะครับผมดูแลหลังการขาย90วันนะครับผมบริการฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีโอ้ลดให้ฟรีนะครับผมเชฟดีๆเอารถได้เลยนะครับผมใครที่กำลังมองหารถตัวเดียวที่เอาไปใช้การเดินทางแบบระยะยาวๆนะครับผมหรือว่าเป็นคนผมเว่าอะไรนี้ได้รถตัวเดียวที่ใหม่อูเลยนะครับผมต้องตัวนี้เลยต้องตัวโตโยต้าไฮรักซีโวตอนเดียวเลยนะครับผมผมนี้นะครับผม รถสวยมากเลยนะครับผมมาช้าออรรถสวยนะครับผมอ้าวก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผมอย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook เก่งรถบ้านมาด้วยนะครับผมเดจะมุ่งจะขึ้นไปตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่าเปบยนอัลมันเครื่องซื้อกระถางมาเราเปบยนอัลมันเครื่องให้ฟรีก็ออกจากร้านเลยนะครับผมอ้าวก่อนปิดคลิปนะให้ชมภาพรถสวยๆกันก่อนนะครับผมข้างๆเลยนะครับผม รถสุดสวยก่อนนะครับผมตอนเป็นคลิปนะรถสุดสวยมากเลยนะครับผมอ้าวครับานี้แหละอ้าวครับสหรับคลิปนี้พอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมมารับฟแต่ทางนายมูคี้ดิวนะครับผมขอบคุณที่รับชมมารับฟังนะครับผมทางเชัยรถคันนี้ข้อมูลครบเต็มมีนิสสร้างคลิปนะครับผมโดยที่ข้อมูลไว้เงินดวงเงินดาวผมดีมิทิคใต้คลิปนะครับผมสหรับคลิปนี้พอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับผมครับขอบคุณครับผม